หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้จัดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะให้กำลังพลของกองพลทหารราบที่สี่กองกำลังนเรศวรและหน่วยที่สนใจค่ะ ในการเรียนรู้เท่าทันต่อภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับและยุทธวิธีสมัยใหม่การถอดบทเรียนจากประสบการณ์การใช้โดรนในสนามรบการตรวจการด้วยโดรนการกำหนดที่ตั้งเป้าหมายการปรับการยิงด้วยโดรนตรวจการการทำลูกระเบิดแสวงเครื่องการทำโดรนตรวจการและโดรนโจมตีรวมทั้งการดูแลบำรุงรักษาอากาศยานไร้คนขับและการประยุกต์ใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันแผนที่กับภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงท้ายของการฝึกค่ะมีการจัดทดสอบผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับในการวิเคราะห์เป้าหมายและทำแผนการโจมตีโดยใช้โดรนทิ้งระเบิดในรูปแบบต่างๆของชุดปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับ โดยกำลังพลสามารถปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายได้ตามยุทธวิธีที่วางแผนไว้ค่ะ ทางนี้พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้ให้ข้อคิดแก่ผู้เข้าร่วมการฝึก โดยขอให้กำลังพลพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องให้เท่าทันต่อภัยคุกคามในพื้นที่ของตน และนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่เสริมสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องพร้อมทั้งขยายผลกับกำลังพลเพื่อเพิ่มศักยภาพของหน่วยตนเองเพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติให้มั่นคงต่อไปค่ะ